ก็ยังโสดอยู่นะครับทุกคน ยังไม่มีแฟนครับ แต่ไม่อยากมีเมียครับ อยากมีผัว
แต่ฉันไม่ชอบเธอไง
อะไรนะครับ
ฉันไม่ชอบเธอ
อ๋อเหรอ ก็ยังดี
แล้วขอความรู้สึกที่ได้ร่วมแคมเปญขอเอสขวดพี่หน่อยครับ
ความรู้สึกตอนนี้ดีใจมากขอบคุณมากๆเป็นเกียรติมากๆนะครับที่เอสไว้วางใจและให้เรามาอยู่ในแคมเปญวันนี้นะครับเพราะว่าวันนี้สนุกสนานมากเหมือนได้มาเจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับผม ครับผม
ครับ
ติดติดครับนะครับ อาจจะแบบไม่ได้
แล้วบรรยากาศช่วงแข่งเกมเก้าอี้ดนตรี
โอ้โห คือตอน brief เนี่ย ทุกคนบอกว่า เฮ้ย เราจะเป็นทำงานแบบ feel feel เราไม่เอาอะไรเลย เราจะไม่จริงจังอย่างที่เห็นเลยครับ <laughs> ทุกคนจริงจังมาก แต่ว่าอ๋อเราก็จริงจังเหมือนกัน เพราะว่ามีคน tag มาเราจริงจัง เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากให้ลูกทีมเราได้เงิน สองหมื่น บาทไป แต่วันนี้เราก็ทำสำเร็จ เราได้ สองหมื่น บาทไป ก็ดีใจ
ครับขอเมนูสุดซี้ดที่ที่ทานคู่กับเอสเลยครับ
เมนูสุดซี้ดอืมจริง ๆ เมนูอะซี้ดหมดครับ ถ้าทานกับแฟนก็จะซ่า
ว้าว
แต่ไม่มี ก็เลยข่มไปหน่อย แต่ว่าอยู่กับเอสก็ซ่าตลอดอยู่แล้วครับผม
อ่า
ฝากแคมเปญนะครับ ก็คืออยากจะให้ทุกคนมาลองซ่า มาลองเปิดใจมาลอง Awesome กับเอสนะครับผม ฝากด้วยครับ
อ่าล่าสุด
ล่าสุด
ล่าสุดคุณเป็น
อุ้ยเอาเลยเหรอแม่ หนูเพิ่งฝากเอสเองนะ
เอ้ย เออล่าสุดคุณเป็นเป็นพยาบาลดูแลแฟนไงแฟนคุณเป็นเป็นท่าไหนคะ
อ๋อ คือเราเพิ่งจะเปิดใจคบกันจริงจังอะครับ แล้วก็ทางเขาก็อาจจะปักแข็งอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้เป็นมโนของเรา มโนแจมภาพของเรา คือจริงๆแล้วอะวันนั้นนะเป็นวันที่หนูอะไปโปรโมทซีรีส์ด้วยกัน
อ่า
เลขาคิม แล้วแล้วหนูก็ไปถึงก่อน แล้วเขานัดเขานัดเท่ากันคือนัดแปดโมง แล้วก็มีโทรศัพท์สายหนึ่งเข้ามาเป็นตัวเจก็คือเจพิพัฒน์โทรเข้ามาบอกว่ามึง เออคือกูอยู่โรงพยาบาล นี่ก็แบบฮะ อยู่โรงพยาบาลอะไรอะนางเขาบอกว่า เออกูหมอนรองกระดูกปิ้น หนูก็แบบฮะ เลย แล้วคือวันนี้เป็นวันที่เขาจะต้องแบบ เออเป็นการโปรโมทเลยอะไรเงี้ย หนูก็เลยไปบอกพี่บัวที่เป็นพี่พี่เป็นนางเอกอะไรเงี้ยพี่บัวเจดเออไม่ได้มานะทุกคนตกใจว่าเป็นขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วณตอนนี้ที่อัปเดตล่าสุดนะครับ ก็คือ ตอนนี้ดีขึ้น แต่ว่ายังปวดอยู่ คือหมายถึงว่าวันนี้ไป check up มาน่าจะปวดอยู่เพราะหนูเพิ่งคุยกันก่อนที่จะมางานนี้เลยอะไรเงี้ยว่าว่าว่าอาการดีขึ้นบอกแฟนๆไม่ต้องเป็นห่วงครับ แต่ว่าอาจจะต้องอาจจะต้องดูอีกทีนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนอยู่ๆแล้วมันมันปวดมากมันจี๊ดมากอะไรเงี้ย ตอนนั้นถามนั่งก็ปวดเหมือนยืนก็ปวดอะไรเงี้ย นอนน่าจะแบบโอเคสุดอะไรเงี้ยครับอืมก็เลย
สาเหตุไหม
สาเหตุเห็นเห็นเห็นตอนนั้นเราคุยกันนะเหมือนเหมือนประมาณว่าเจดบอกว่าเหมือนก้ม ก้มลงไปหยิบของแล้วผิดท่าหมายถึงว่าก้มปุ๊บแล้วมันกรึกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเหมือนแบบ เหมือนมันกลายเป็นนะนั่นแหละหมอเขาวินิจฉัยว่าน่าจะเป็นเรื่องการแบบหมอนรองกระดูกเสื่อมแต่ว่าอันเนี้ยจะต้อง เอ็ม อาร์ ไอ อีกทีหนึ่งว่าว่ามันเสื่อมยังไงหรือมันเป็นขั้นไหนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องรอเจมาพูดใช่
แต่ว่าภาพที่คุณดูแลเขาก็เออเป็นดูแล
ใช่ดูแลไม่ด่ากันหนึ่งวันครับปกติจะโดนด่าแล้ววันนั้นเป็นวันที่เจดไม่ด่าหนูเลยเป็น
เออ
feel แบบว่าเราก็แบบเป็นแบบ เอาอย่างนี้แล้วกันเหมือนพยายามทำตัวเป็นศรีภรรยา
อ่า
ซื้อมันเผามาให้กินดูแลหาข้าวเข็นรถพาไปเข้าห้องน้ำเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดอะไรเงี้ยเป็นหนูโหมดอะไรเงี้ยก็ก็ให้เขาเห็นถึงความดีของเราสักนิดนึงก็ยังดี นะครับแต่ก็ยังด่าเราเหมือนเดิม
เออ
ครับ
ก็คือพอหมดวันนั้นก็คือเหมือนเดิม
ก็เราก็ถามไถ่อาการตลอดเพราะเราก็เป็นห่วงเพราะว่าเหมือนเราฟังว่าหมอนรองกระดูกปลิ้นมันก็ดูหนักหน่วงมากอะครับมันหมายถึงว่าเราก็ตกใจว่าเฮ้ยเพื่อนเราจะโอเคขนาดมันถึงว่ามันจะ recovery ได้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 เป็นยังไงบ้างเพราะงานมันก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็คอยให้กำลังใจแล้วก็คอยโทรหาตลอดแต่ว่าก็ก็ไม่ค่อยหลับ ส่วนใหญ่ก็จะหลับเพราะว่าทานยาไปอันนี้เรื่องจริง
อ๋อโอเคเรื่อง
ใช่ ไม่ค่อยจะหลับครับ
อ่า
เรื่องที่อยากรู้เลยอ่ะยังไงดีล่ะ
ยังโสดอยู่ครับใช่ยังโสดอยู่
เอาโอเคเข้าใจ
อ๋อยังไม่ได้ถามเนาะโอเค
หลายๆคนที่เข้ามาเตาะยังไงอ่ะยังไงบ้างสาวๆกลายเป็นแบบชอบคุณหมดแล้ว
ผู้หญิงใช่ไหม คือ คือผมต้องบอกก่อนเลย <laughs> ว่าผมอาจจะไม่รู้ผมเท่ตรงไหนคือทุกคน <laughs> อายไลเนอร์สักนิดนึงกับแก้มกับปากกับการแบบว่าเราเนาะคือเราอยากจะบอกตรงนี้ว่า คือถ้าเป็นแฟนทางโซเชียลมีเดียได้แบบติดตามทาง TikTok จอยแบบว่าเมนแอลเมนอะไรเงี้ยอ่ะเราจอยแต่ถ้ามาเจอตัวจริงแล้วพี่โน้ตเป็นเมียเป็นเป็นเป็นหมูหนูเป็นเมียให้หน่อยเป็นเมียหนูก็ได้หรือหนูเป็นผัวพี่ก็ได้รบกวนนะคะคือเราแบบ อยากมีผัว มากๆเลยครับตอนนี้คือ ใจหนึ่งคือแบบ คือเราอยากจะทำคอนเทนต์กับแฟนเห็นเพื่อนเราทำคอนเทนต์กับแฟนหลายๆคนรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยเราอยากมีคอนเทนต์กับแฟนบ้างไม่ ไม่ได้อยากเป็นไอดอลของการเป็นไปครับเมียครับ
เออมีเยอะไหมที่เข้ามาพี่นนท์มาเป็นผัวหนูหน่อยเนี่ย
ช่วงนี้ช่วงนี้ต้องบอกว่าเยอะมากทั้งในโซเชียลมีเดียแล้วเวลาเราออกกองเราไปงานอีเวนต์หรือไปต่างๆอะไรเงี้ยช่วงนี้เยอะมากจริงผมก็งงเหมือนกันครับว่า ผมเท่ตรงไหน ครับยังยังยังถามย้ำอยู่
หรือช่วงนี้เราเป็นชายแท้บ่อย
ใช่
เออ
เพราะเราก็ชอบทำคอนเทนต์ชายแท้ไง
อืมจริงๆคอนเทนต์ชายแท้เหมือนเรารู้สึกว่า พอเขาแซวเรามาหนักๆอ่ะเราก็เลยอยากจะแบบเอออ่ะลองดูซิว่ามันยังมันยังได้อยู่ไหมแล้ววันนั้นลงคลิปไปตื่นเช้ามาคนดูสองล้านแล้วแบบ เฮ้ยเขาชอบ ตุ๊ดแอปหรอแบบเราแบบนี้หรออะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่
เออแต่เธอลองเปิดใจได้นะเพราะว่าล่าสุด
อืม ฉันไม่เปิดใจครับ ไม่เปิดใจ
เดี๋ยวนะเธอเธอตัดเลยเหรอเธอตัดตัวอย่างนี้เลยเหรอ
ตัดความสัมพันธ์เลยดีกว่า
เออ
อย่าให้มันเกินกว่านี้นะครับแต่ว่าน่ารักทุกคนน่ารักมากเหมือนทุกคนเข้ามาจอยแล้วทุกคนก็เหมือนแบบว่าพี่นนท์พี่นนท์พี่นนท์แล้วคือณปัจจุบันนี้นะครับเออในในในขณะที่เราสัมภาษณ์สื่อแบบเยอะแยะมากมายหมายถึงว่าเราเราคิดว่าตัวเป็นดาราแล้วนะครับคนยังทักชื่อนนทนนท์อยู่เลย นะครับคือสงสารคุณนนทนนท์มากเมื่อกี้ทางทีมงานบีบงานยังเดี๋ยวคุณนนทนนท์ขึ้นไม่ใช่นะครับ อินทนนท์นะครับยังหลายคนยังจำผิดอยู่นะครับก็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 ฝากไว้ตรงนี้ด้วย
แล้วถ้าแอบรัก
ไม่คิดว่าเราเป็นไทยนิยมของสาวๆตอนนี้บ้างเหรอคะ
พี่ว่าไงอ่ะหนูเป็นไทยนิยมปะล่ะ
อยู่นะช่วงนี้ไทยนิยมมาแรง
ช่วงนี้เหรอครับ คือล่าสุดกลับบ้านไปหายายยายบอกว่าให้แต่งงานกับใบเฟิร์น
อุ้ยเออนี่ไง
คิดบ้างไหมคิดบ้างไหมผู้หญิงคนแรกจะเป็นใบก็ได้
นี่ไง มันได้เลยไง
คือเราเป็นเพื่อนกันมานานมากจนเราแบบ คือเรามองหน้าเรารู้กันแล้วว่ามันไม่ได้จริงๆอ่ะ
มันมองตาแล้วรู้ใจไง
อ่ะต่างคน
อ่ะก็ได้ก็เดี๋ยวแต่งเลยก็กันทั้งนั้น
ก็ต่างคนต่างโสดไงเห็นไหม
แต่ต่างโสดแต่ว่า ยังย้ำอยู่ว่าผมชอบผู้ชายบ่ได้ชอบแม่ยิงแล้วก็คือยายอ่ะเขาฝังใจว่าตอนนั้นใบเฟิร์นมางานบวชที่เชียงรายมันบวชเชียงรายไงแล้วเหมือนเขาบอกว่าแม่ยิงคนนี้งามเนาะแล้วก็บอกว่าเป็นเพื่อนเราเป็นดาราเขาดังมากเลยตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้เขาก็ยังดังอยู่ยายว่าเออหาคนใหม่เตอะเอาเป็นแม่ยิงเนอะ <laughs> อยู่อย่างนั้น ครับก็
คือยายก็ยังย้ำอยู่
ยังย้ำอยู่แต่ว่าฝาก ฝากถึงยายเนอะถ้าดูบ่ดูก็บ่ว่ากันแต่ว่า ยังไม่ผัว
อ่ะสุดท้ายแล้วฝาก
ครับ
คนที่แอบรักเราหน่อยได้ไหมคะ
ฝากถึงคนที่แอบรักนะครับก็ ก็ได้แค่แอบไปก่อนก็ได้ครับเพราะว่า ตัวจริงก็ตอนนี้ก็ยังดูแลคุณเจตพิพัฒน์อยู่ไปเรื่อยๆครับก็ยังไม่ได้เปิดใจให้ผู้หญิงเท่าไหร่ครับก็ยังชอบผู้ชายแล้วก็ยังอยากให้มีแฟนตลอดเวลาทุกลมหายใจทุกขณะจิตนะครับตอนนี้ทุกคอนเทนต์ก็ยังเป็นแฟนอยู่แล้วก็อยากมีแฟนตลอดเวลาผู้ชายเข้าได้จริงๆนะครับคือการที่เราแบบว่าคิดว่าเฮ้ยอินทนนท์คุยเก่งอินทนนท์แบบมีมนุษยสัมพันธ์หรืออย่างนั้นอย่างนี้คือเราทำเพื่อคอนเทนต์สุดท้ายแล้วนั้นเรารักแฟนแล้วเราจะดูแลแฟนเรามีประกันสังคมให้แฟนเรามีในส่วนของบ้านตอนนี้บ้านแล้วก็มีทีวีเจ็ดสิบเจ็ดนิ้วมีเตียงอันนุ่มมากแล้วก็เรามีประกันสุขภาพตอนนี้คือเข้ามาอยู่ได้เลยแค่แพ็คกระเป๋ามานะครับอินทนนท์ยังโสดอยู่มาจีบกันได้นะครับผม
เอ๊ะ นี่คือบอกคนแอบรักหรือขายของวะ
พี่อย่าไปลงให้หนูด้วยนะ เออพี่ฮะ อยากได้พูดแบบไหน คือตอนเมื่อก่อนเคยคิดว่าอยากได้นั่นได้นี่ตอนนี้ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ผู้หญิง <laughs> จีบได้หมดเลย นะครับ
ไทยบ้านดำแดงก็ได้
ได้หมดขอบพระคุณนะครับ
Welcome to Star Society.